ถ้าอายุเยอะหน่อยเนี่ย30 กลางๆขึ้นไปจะคุ้นหูคุ้นตา
ครับ
การเมืองเรื่องลงถนนแต่ถ้าเกิด30กว่าลงมาอาจจะไม่ทันพี่ก๊อฟแต่ว่าเขาบอกไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะเผื่อภาพจะฉายซ้ำ
ครับก็คือตอนนี้ ถ้ายังจำกันได้เราเคยมาพูดเรื่องไฟใต้
ครับ
เอาไว้นะครับที่นี่ตอนที่มันมีปัญหาเรื่องคดีตากใบแล้วเราก็บอกว่ามันเหมือนหนังฉายซ้ำ
ฮะ
ฉายซ้ำนี่ไม่ใช่ฉายซ้ำ2 ครั้งนะ
ครับ
มันวน3 รอบ
โอ้โห
นะครับเพราะว่ารัฐบาลชินวัตรในรอบ20 ปีเนี่ยมี3 ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับก็คือคุณทักษิณชินวัตร
ท่านแรก
นะฮะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็มาคุณแพทองธารชินวัตรไฟใต้เนี่ยนะฮะตากใบหรือไฟใต้เริ่มเนี่ยก็คือยุคคุณทักษิณ
ครับ ครับ
มาเยียวยาครั้งใหญ่ยุคคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็เปิดการเจรจาแต่ไม่สำเร็จนะฮะ
ฮะ อ๋อที่ตอนนั้นบอกอะไรนะเอาขึ้นมาบนโต๊ะ
ใช่ฮะบนโต๊ะเป็นครั้งแรกและสุดท้ายรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารเนี่ยก็มาเจอตากใบขาดอายุความอีก
ครับ
ทีนี้พอเป็นเรื่องมิติการเมืองมาคล้ายๆกันอีกแล้วครับ
ฮะก็วนไปวนมาจริงๆหลายท่านนะอย่างรองนายกภูมิธรรมก็บอกโอ้โหจะทำอะไรนะคิดถึงบ้านเมืองเถอะคิดถึงประชาชนเถอะบ้านเมืองต้องการเดินหน้า
ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีในช่วงเพจท้ายๆเนี่ยนะครับภาพท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งคำถามว่าตกลง
ฮะ
ม็อบเนี่ยหรือคนที่คัดค้านตอนนี้ต้องการอะไรที่เป็นเป้าหมายอันนี้เราตั้งคำถามนี้ไม่ได้กวนนะฮะแต่ว่าเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเดินไปสู่จุดไหนในทางการเมืองไทยครับ
ครับ ฮะ ครับเอาตอนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามาแน่ทั้งม็อบทั้งมวลชนนะครับก็มีอยู่หลายกลุ่มครับมีคปท.นะครับอันนี้ก็จะเป็นชั้น14
ครับ ครับ ครับ
MOU
ครับ
สิทธิ์หลวงตามหาบัวนะครับอันนี้ก็กรณีเรื่องของแทรกแซงแบงก์ชาติก็จะมีประเด็นหมดว่าจะใช้ทุนสำรองไหมจะอะไรไหมก็จะเป็นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคณะหลอมรวมประชาชนอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่
ครับ อะไรอย่างนี้นะครับครับ
คือจริงๆเนี่ยคุ้นเวลาลงแต่กับฝั่งนี้ไม่ค่อยคุ้นคือคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือคนเห็นต่างความเดือดร้อนมี
ใช่ครับ
P-Move มีเรื่องประเด็นชายแดนคดีตากใบนี่ฮะ
ครับ
ไว้เบอร์5แต่คุณสนธิลิ้มทองกุลอย่าลืมนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยพันธมิตร
ครับ
อดีตนายกทักษิณเลยนะครับ
คือพันธมิตรเนี่ยเขา2 รอบนะครับแล้วเขาไล่รัฐบาลสำเร็จไป2
ครับ
ครั้งนะฮะก็คือรัฐบาลคุณทักษิณนะฮะตอนที่ปี
ฮะ ในนั้นทักษิณ 2 นะครับ
49นะครับทักษิณ2แล้วก็มารัฐบาลคุณสมัครคุณสมชายอีกนะ
ครับเอ๊ะจำได้รอบแรกยึดอำนาจรอบหลังเนี่ยเหมือนจะยุบพรรคด้วยนะฮะ
นิติสงครามครับ
ครับอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เขามากันเนี่ยเขาเรียกร้องอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับตอนนี้หลายๆคนบอกตอนแรกเอ๊ะจะยังเรียกว่ามีไฟอยู่เหมือนรอบก่อนหรือเปล่าเพราะมันเกิด2
ครับ
ทศวรรษเข้าไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่ก๊อฟ
ครับก็คือจริงๆแล้วที่เป็นข่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้พูดครั้งแรกนะครับพูดครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนกันยา
ครับ โอ้
นะฮะในเวทีเนี่ยนะครับความจริงมีหนึ่งเดียวตอนนั้นจัดครั้งที่3ที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
นะครับตอนนั้นก็มีการพูดแต่มีการตั้งเงื่อนไขครับ
ฮะ
ก็คือคุณสนธิก็ออกตัวนั่นแหละว่าไม่ได้ที่จะมาประกาศม็อบลงถนนกันวันนี้นะครับแต่มี3เงื่อนไขก็คือ1นะฮะก็คือเรื่อง
ครับ
ให้ตรวจสอบคดีของตัวเอง
แกโดนกระหน่ำยิงตอนนั้นเป็นข่าวเป็นคราวหลายคนถามห้อยพระอะไรเพราะว่ารถเนี่ยพรุนไปหมด
ครับ ครับปี 52 นะครับซึ่งตอนนี้ใกล้จะขาดอายุความแล้วแต่คดีไม่คืบหน้านะครับ2คือเรื่องความมั่นคงเรื่องคนต่างด้าวคนเมียนมาเข้าเมืองไทยมามากหลายเมืองตอนนี้เป็นเมืองพม่าไปแล้วนะแกก็บอกว่าถ้าเผื่อไปขึ้นค่าแรง400
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
บาทเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีก
เยอะมากเข้ามาเยอะ
ก็เลยอยากรู้ว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหายังไงแล้วก็3ก็คือเรื่องนี่แหละฮะทุจริตคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงและ
ครับ
MOU 44
ถ้าไม่ถูกต้องเดี๋ยวจะมานะครับ
ครับอันนี้คือเดือนกันยานะครับ
ก่อนหน้ากันยาพอพฤศจิกาครับ
กระทั่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ความจริงมีหนึ่งเดียวโอ้โหนี่นะ
ครั้งที่ 4 แล้ว
ครับ
นะครับ
นี่ก็บอกเลยนะอย่าบีบให้ตอบว่าจะเอาลงถนนไม่เอาลงถนนนะฮะอย่าเพิ่งพูดกันตอนนี้อายุมากแล้วไม่อยากเป็นแกนนำม็อบแล้วแต่ถ้าจำเป็นจะทำเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ ครับ
แหมคนก็ไปขีดแต่ถ้าจำเป็นนะครับแล้วก็บอกว่าดูตามสถานการณ์นะครับ
ครับ
อันนี้ก่อนขึ้น
ครับ
พอบนเวทีเนี่ยก็บอกว่าตอกย้ำปัญหาประเทศปีหน้าจัดกิจกรรมทุกเดือนแต่ผมจำได้ว่าก่อนหน้าแกก็จัดประมาณนี้ทุกสัปดาห์ทุกอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอฉันทามติอีกทีหนึ่งว่าจะลงถนนไหม
ครับ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวมีบรรยากาศสักนิดหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมครับ
ครับ
ที่บอกว่ารวบรวมคนนี้หมายถึงว่าจะประกาศจัดม็อบไหมคะ
ผมไม่รู้ ผม วัดไปตามสถานการณ์ นะฮะคือคุณอย่ามาตั้งคำถามบีบให้ผมพูดว่าผมจะออกลงถนนหรือเปล่าผมไม่รู้ นะฮะ ผมอายุมากแล้ว70 78แล้ว ก็คงไม่อยากลงแต่ถ้าจำเป็นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตผมก็จะทำ แต่ณวันนั้นขอพิจารณาตามสถานการณ์ผมคิดว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนแรงขึ้นมาแล้วแต่อาจจะต้องรอให้มันเดือดกว่านี้นิดหน่อย ถ้าเราจำเป็นต้องจัดเดือนละครั้ง วันนี้ท่านผู้ชมพี่น้องได้ความรู้จากอาจารย์ไมเทพเยอะไหม ได้ความรู้ทั้งนั้นเอาความรู้ไปสร้างเป็นปัญญา เอาปัญญาไปเป็นอาวุธถ้าจำเป็นต้องจัดเดือนละครั้ง ขอฉันทามติเอาไม่เอา300 บาทแถมข้าวกล่องอีกหนึ่งกล่อง
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับทีนี้ในประเด็นอย่างที่บอกไปว่าเวลาถ้าจะมีม็อบจะเป็นม็อบไหนก็ตามแต่มันต้องมีประเด็นก่อนที่จะออกมาเขาเรียกอะไรความชอบธรรม
ครับ ใช่ครับ ครับ
รอบนี้เขาจะใช้ประเด็นอะไรพี่ก๊อฟ
เนี่ยฮะที่เรารวบรวมมานะครับจริงๆแล้วก็คุณสนธิก็พูดครอบคลุมทั้งหมดแล้วแหละแล้วก็เราวัดกระแสจากสังคมด้วยนะครับนะอันแรกก็คือเราแบ่งเป็น3บริบทนะครับหนึ่งก็คือเรื่องการสูญเสียอธิปไตยของไทยนี่เป็นประเด็นชาตินิยมฮะนะครับประเด็นชาตินิยมปุ๊บก็มีเรื่อง
ครับ
MOU 44เรื่องเกาะกูดที่อันนี้พูดกันมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เรื่องข้อตกลงใหม่ของ
ครับ
WHO แล้วก็เรื่องไฟใต้ที่เสี่ยงจะเสียดินแดน
ครับ
อันนี้เขาจับรวมเลย
อันนี้ผมจำได้สมัยชุมนุมใครผมไม่แน่ใจคำพูดของใครขออภัยด้วยอะไรนะแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็เสียไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วก็คือเวลาเรื่องของความเป็น ชาตินิยมเนี่ยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน
ครับ ฮะ
ทุจริตคอร์รัปชันนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เขาบอกว่าอะไรถ้าทำโพลทุกครั้งคนไทยยอมไม่ได้เรื่องนี้ครับ
ครับ ครับแต่ว่าตอนนี้การทุจริตคอร์รัปชันหรือทุจริตเชิงนโยบายเนี่ยมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนในอดีตนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เขาก็เลยมาเป็นนัยยะชาตินิยมอีกมุมหนึ่งอันนี้เราถอดออกมานะเขาไม่ได้พูดนะเราถอดออกมาก็คือเรื่องที่ดินเขากระโดง
อ๋อ ฮะ อ๋อ
ที่ดินเขากระโดงเนี่ยกลายเป็นปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ
ครับ
และมีการอ้างพระบรมราชโองการของรัชกาลที่5และรัชกาลที่6ที่ไปประกาศพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้เป็นเขตรถไฟ
ครับ
นะครับเพื่อจะพัฒนารางรถไฟทำเป็นศูนย์ซ่อมอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ดินใหญ่เนื่อมครับสนามกอล์ฟอัลไพน์อันนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์
อันนี้ก็ยาวนานมากเลยนะ
จะสังเกตว่าอันนี้มันตรงตามสีธงชาตินะ
ฮะ
ชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับครบเลย
โอ้โห มาครบเป๊ะๆเลย
ฉะนั้นมันเป็นประเด็นชาตินิยมเลยครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือกระบวนการยุติธรรมชั้น 14 เป็นยังไงสภาล่างพรรคหนึ่งสภาบนพรรคหนึ่งใช่ไหมแล้วประเทศเนี่ยจะไปยังไงนะฮะในเมื่อถ้าเกิดว่า
ครับ
คือมันโอ้โหแต่ผมว่ามันวนอยู่นะ
ครับ
เรื่องชาตินิยมทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของอะไรนะอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ ครับ ทีนี้เราก็ไปดูว่าตัว เร่งสถานการณ์
ครับ
นะครับตัวเร่งสถานการณ์เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่2ตัว
ครับ
ที่หลักๆก็คือตัวแสดงหลักนั่นแหละนะครับก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยคือฝั่งของอดีตนายกและพรรคเพื่อไทย
คือเราเพิ่งพูดไปเมื่อวานว่าหลังจากท่านเนี่ยพอจากศุกร์ที่แล้วมาเนี่ยโอ้โหเหมือนจะเรียกว่าทางฟรีหนทางโรยด้วยกลีบกุหลาบอยากจะไปไหนก็ไปได้ทำอะไรก็ทำหรือเปล่า
ครับ พยัคฆ์ติดปีกเนี่ยอย่างคนไปเริ่มไปจับแล้ว
ครับ ฮะ
นะครับตอนที่โทรไปวิดีโอคอลไปแสดงความยินดีกับคุณสราวุธเพชรพนมพรคุณอ๋องจัดรายการอยู่
ครับที่อุดรธานี ฮะ
นะครับไปพูดเลยบอกว่าถ้าทำไม่ดีผมพร้อมปลดอย่างนี้เขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ครอบงำพรรคเพื่อไทยแล้วนี่
ครับคือเขาบอกว่าเหมือนกับสนับสนุนมาน่ะ
ครับ
ถ้าทำไม่ดีไม่ถูกใจก็เดี๋ยวจัดการได้เองนะฮะประมาณนี้
อันนี้นี่คือใหญ่กว่าพรรคอีกนะ
นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าและแต่อดีตนายกก็จะเป็นแบบนี้เหมือนสมัยนั้นก็มีอะไรนะผู้ว่า
นะ ครับ
CEO
อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะก็คือเรียกว่าต้องมีผลงานต้องฉับพลันทันทีมันจะได้เรียกว่าเป็นความคึกคักแต่แบบเนี้ยจะถูกตั้งคำถามหรือเปล่า
ครับ อันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงเพราะจะเลยธงนะครับอาจจะมีการไปสร้างความไม่พอใจแล้วก็จะทำให้กวักมือเรียกม็อบออกมาได้
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้อีกมุมหนึ่งครับ
นี่ฮะฝ่ายคุณสนธิเองก็มีเรื่องของทนายดังตอนแรกหลายคนบอกคุณสนธิจะออกมาอีกเหรอพอเจอเรื่องทนายดังเข้าไปเรื่องหลักฐานเรื่องข้อมูลนี่ฝั่งนี้นี่คือเรียกว่าถอยกันไปแล้วเนี่ยนะครับสะสมพลังขึ้นมาแล้วก็คือ MOU เนี่ยที่บอกไปมันเป็นเงื่อนไขด้วยนะครับและเดี๋ยวต้นเดือนหน้าจะขอพบนายกแต่ยังไม่รู้นะจะให้ใครมาพบยังไงเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจัดรายการอย่างที่บอกไปว่าพอมันมีความต่อเนื่องเนี่ยถ้ารักษาโมเมนตัมได้
ครับ ครับ
เหมือนพี่ก๊อฟเคยพูดใช่ไหมถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันจุดขึ้นมาได้เนี่ย
ใช่ครับ
ดีไม่ดีติดเลย
คือบางทีมันเป็นการอุ่นเครื่องอยู่นะครับนี่พอมีประเด็นอะไรที่มันเหมือนกับ
ครับ
ทำน้ำมันให้มันอุ่นไว้นะครับพอ
ฮะ
มันเริ่มที่จะเข้าทางเนี่ยมันเหมือนกับจุดไม้ขีดแล้วโยนลงไป
อ๋อ
โยนใส่น้ำมันมันไฟติดลุกพรึบขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยฮะ
ทีนี้พรึบพรับพรึบพรับเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่าผมเห็นเหมือนหลายๆม็อบตอนแรกก็เหมือนจะจุดไม่ติดไม่ติด
ใช่ครับ
พอมีประเด็นปุ๊บอยู่ๆคนก็ไปแห่ลงกันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยนะฮะทีนี้ฝ่ายความมั่นคงประเมินยังไงเพราะว่าผมเชื่อว่าจะมีไม่มีเขาต้องตามสถานการณ์
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้บอกว่าหากจะมีการนำม็อบลงถนนจะยังไม่ใช่เวลานี้ครับเพราะเวลานี้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นสุกงอมอันนี้คือคุณสนธิเขาพูดนะครับ
ฮะ ฮะ
และหากนำม็อบออกมาตอนนี้นะถือว่าเสียเวลาเปล่า
อ้าวแปลว่าประเมินออกมาแบบนี้ก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่สิครับพี่ก๊อฟ
ยังไม่ได้กังวลเวลานี้ไงฮะต้องดูปีหน้า
อ๋อ ณ right now ตอนนี้ไม่กังวล
นะเวลานี้ ครับ
แต่เดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์เดี๋ยวต้องรอประเมินไปเรื่อยๆนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเขาต้องมี
ครับ
pattern อยู่แล้วในการทำ1 2 3อย่างที่บอกไปมันอาจจะเป็นการเตรียมน้ำมันให้ร้อนไว้ก่อน
ครับ
ยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟฮะ
นี่แหละครับถ้าเราย้อนไปจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าคุณสนธิเขาไม่ได้เคลื่อนไหวครั้งแรกตอนที่เขาจะทำพันธมิตรก่อนหน้านี้นะครับตอนรัฐบาลคุณทักษิณและก็คุณสมัครเนี่ยมันมีการจัดรายการคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันชื่อรายการเมืองไทยรายสัปดาห์
ครับ ฮะ ก็มามีการพูดเอาข้อมูลมาแล้วก็มาหยิบโยงมาพูดว่าเป็นยังไงแบบไหนบ้างมันก็เป็นการปลุกเหมือนกันนะตอนนี้ก็คุกรุ่นเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลนำข้อมูลออกมาวิเคราะห์ให้สังคมรู้ข้อมูลเนี่ยมาจาก3แหล่งก็คือข้อมูลเชิงลบที่สังคมวิจารณ์กันอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
ข้อมูลปิดที่ได้รับจากแหล่งข่าวก็ทำให้ดูลึกลับแล้วก็ข้อมูลที่น่าตื่นเต้นสังคมสนใจและอย่างกรณีแม้แต่ทนายตั้มเนี่ยก็เกี่ยวและสุดท้ายจริงๆมันก็จะไปโยงเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะฮะเรื่องความฉ้อโกงความไม่ใส่ใจของรัฐบาลอะไรมันโยงได้หมดนะครับทีนี้แล้วก็มีพรสวรรค์และทักษะในการนำเสนอซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าเขาเจ๋งจริงๆนะครับ
ครับ ฮะ ครับ วิธีการพูดการนำเสนอคุณสนธินะฮะใครไม่เคยก็ไปเปิดดูตอนเขาขึ้นเวทียุคนู้นน่ะลองดูนะฮะ
ครับ ครับ แล้วก็ใช้สื่อหลากหลายช่องทางนอกจากสื่อกระแสหลักแล้วเนี่ยจะจริงๆก็เป็นคนแรกๆที่ใช้สื่อออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบนะครับตอนนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆรอจังหวะสุกงอมครับ
ครับ ครับ นี่แหละฮะขยับไปอีกนิดหนึ่งนะผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็น pattern เวลาทำแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาถอดเอาจากเมื่อกี้ก่อนนะเป็นแนวทางก่อน ถอด3จังหวะออกมามันลงล็อกเลยใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับเนี่ยฮะอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกเมืองไทยรายสัปดาห์เนี่ยเป็นรายการทีวีนะครับทาง
ฮะ
Modern Nine TV ทีนี้ต่อมาเริ่มมี conflict
ฮะ
เริ่มขัดแย้งกันนะครับประเด็นอาจจะไปล้ำเส้นของรัฐบาลในยุคนั้นคือรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยก็โดนถอดฮะพอโดนถอดก็
ครับ
สบโอกาสเลยไปจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจร
ทีนี้ชัดเลยครับไปแต่ละที่แต่ละที่
ออกไปข้างนอกเดินสายนะครับก็ที่คล้ายๆกับการปลุกพลัง
ครับ
ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ฮะ
ASTV สถานีวิทยุในเครือข่ายนะก่อนจะขยายวงสู่
ครับ
ม็อบนะครับ
ฮะ
การชุมนุมและเวทีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจใครเอามานี่นึกเสียงออกเลยเพราะเมื่อก่อนจะทำสื่อก็ต้องดูนะ
นะครับ ครับ ใช่
ทักษิณออกไปเหมือนกับมันก็เป็นกิมมิคของเขาอะบนเวทีเขาเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ไม่มีลิงโทนเลยเหรอฮะโอ้โหอันนี้ผมไม่ทั
มีริงโทนเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้า
น
คนที่ยังจำกันได้จริงๆเนชั่นก็มีภาพนะเคยนำมาเสนอทางเนชั่นทีวีนี่แหละ
ฮะ ครับ
มีริงโทนนะครับทักษิณออกไปนะฮะเป็นเสียงคุณสนธิแล้วก็ออกไปที่เป็นเสียงของมวลชน
ครับ ของคนที่ดูนะฮะ
แล้วก็ริงโทนนั้นน่ะไปดังตอนระหว่างสัมภาษณ์นักการเมืองในรัฐบาลเนี่ยตอนนั้นเป็นคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับเป็นรัฐมนตรีอยู่
ฮะ โอ้โห
แต่คุณสุดารัตน์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคุมสติได้ดีมากนะครับแล้วก็หัวเราะนิดหน่อยแล้วก็สัมภาษณ์ต่อ
ครับ ฮะ โอ้เมื่อก่อนต้องเป็นอะไรนะพี่น้องเอ้ยอะไรเนี่ยนะฮะถ้าใครดูนะครับอีกด้านหนึ่งครับรายการยามเฝ้าแผ่นดินนะครับหลังคปค.ยึดอำนาจนะครับก็เป็นพันธมิตรรอบ2ตอนนั้นรัฐบาลสมัครสมชายนะครับนี่อย่างที่บอกไปอันนี้ยึดอำนาจอันนี้ยุบ3พรรคการเมืองก็เปลี่ยนขั้วกันไปเป็นยุคพรรคประชาธิปัตย์สมัยคุณอภิสิทธิ์ทีนี้ถ้าเกิดมาอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
<laughs> นี่มาอีกแล้วคุยทุกเรื่องกับสนธิ
อันนี้เป็นฉากทัศน์ปัจจุบัน
นะฮะ
นะครับ
ความจริงมีหนึ่งเดียวจัดในหอประชุมแล้วจะมีความถี่อีกใช่ไหมเพราะขอถามไปแล้วว่าเดือนละครั้งได้ไหมแล้วเอาความรู้ไปต่อยอดนะฮะ
ครับ แล้วก็เริ่มพูดแล้วว่าจะไปข้างนอกหรือไม่
ครับ
จะไปสวนลุมไหมแต่ไม่อยากไปเพราะมันยุคคุณชัชชาติไปสนามหลวงไหมหรือจะไปที่ไหนจะมีเวทีสัญจรหรือไม่อันนี้เนี่ยจะเห็นแพทเทิร์นว่าคล้ายคลึงกันแล้ว
ฮะ ครับ ครับทีนี้นะครับ20
นะครับ
ปีมาเรามีม็อบใหญ่4ครั้งครับมียึดอำนาจไป2ครั้งนะฮะในปี 48 49 ก็รอสถานการณ์สุดท้ายเนี่ยพลเอกสนธิยึดอำนาจปี 51ครับก็ไล่มายุบพรรคเปลี่ยนขั้วรัฐบาลปี
ครับ ครับ
52 53อันนี้เป็นม็อบนปชและก็รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ครับ
ปี
จบที่สลายการชุมนุมนะครับ
56 57ฮะ ก็ไปกับปปส
ปี
นกหวีดหลายคนเรียกม็อบนกหวีดนะฮะ
5657 จบด้วยการยึดอำนาจและคำถามคือปี68คือปีหน้าเนี่ยม็อบจะลงถนนหรือไม่
ครับ ปีหน้านะ ครับ
จะผลจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามันมีผลทั้งหลายแบบ
ครับ
จะสลายการชุมนุมแบบรัฐบาลอภิสิทธิ์
ฮะ
หรือจบด้วยยึดอำนาจอีก
โอ้โห
หรือนิติสงครามจะมาช่วยแก้ปัญหา
ครับ
นะฮะ
โอ้โหอ่ะนี่นะฮะเหตุผลที่ออกมาแต่ละยุคเห็นไหมทุจริตนโยบายเผด็จการมันวนกับบัตรหลายรอบเลยฮะ
นี่นะฮะ คืออันนี้เป็นข้อกล่าวหานะ
ครับ
คือจริงไม่จริงนี่อีกเรื่องนะแต่เป็นข้อกล่าวหาและนำไปสู่
ฮะแต่ ที่หยิบยกขึ้นมาพูด
การชุมนุมนะครับ
นะฮะรัฐบาลสมัครสมชายโกงเลือกตั้งไม่ชอบธรรมยุคคุณอภิสิทธิ์อันนี้ก็เป็นฝั่งนปชแล้วนะตั้งรัฐบาลในค่ายชนะเลือกตั้งหรือก็เปล่าไม่มีความชอบธรรมอันนี้ที่เขาพูดกันนะเวลาขึ้นเวทีนะฮะ
ครับ ครับ
ยุคคุณยิ่งลักษณ์สุดซอยจำได้เลย
อันนี้นิรโทษกรรมสุดซอย
ตอนแรกเหมือนจะไม่มีประเด็นพอนิรโทษกรรมสุดซอยปุ๊บผมจำได้ตอนนั้นไปส่ง จบป.โทด้วยอ่ะยังต้องไปทำข่าวต่อเพราะคนมาเพียบเลยนะฮะวันนั้นวันเดียวเลย
ใช่ครับ ครับ
ยุคคุณแพทองธารจะยังไง112 44เขากระโดงเอาพายเนี่ยเป็นโจทย์และอย่างที่บอกไปว่าจริงๆมันข้อเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวถ้าติดอารมณ์ร่วมปุ๊บ
ครับ
อะไรก็ไม่เอาแล้ว
ครับเรามีข้อสังเกตตอนท้ายนิดหนึ่งฮะ คือตั้งในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
รัฐบาลที่มีอายุยืนยาวที่สุดไม่ใช่รัฐบาลจากการเลือกตั้งครับเป็นรัฐบาล
ครับ
นะฮะ ของลุงตู่ครับ
ครับ
คือมีม็อบเหมือนกันนะ
มี
ไล่ไม่สำเร็จนะฮะ
มากันทุกคืน
ไม่ยุบสภาด้วย
ครับอยู่กันยาวๆไปในรอบ
นะฮะ ครับ
20 ปีในครึ่งทางนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมีบอยคอตมีล้มเลือกตั้งไปสู่ทางตันพอตันปุ๊บทะลุไม่ได้เอารถถังออกเลยไหมนะครับแล้วปีนี้จะยังไงเลือกตั้งจะเป็นแบบไหนเนี่ยนะฮะคือแล้ว
ครับ
คนไทยอยากได้อะไรถามอย่างนี้ดีกว่า
ครับคืออันนี้เดี๋ยวขออธิบายอีกนิดนึงนะครับวังวน
ฮะ
20 ปีของเราเนี่ยคือ เวลามันมีการชุมนุมเนี่ย
ครับ
ความต่างคือครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยมันจะมีพรรคการเมืองบางพรรคที่บอยคอตไม่ลงเลือกตั้งหรือมีขบวนการไปขัดขวางการเลือกตั้งไม่ให้มีการเลือกตั้ง
ฮะ ครับ
พอไม่มีการเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยการยุบสภาของรัฐบาลในตอนนั้นที่โดนม็อบไล่เนี่ยก็จะเดินหน้าไปต่อไม่ได้ใช่ไหมมันจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าทางตันไงฮะ
ครับ
ไปก็ไม่ได้เลือกตั้งก็ไม่ได้รัฐบาลก็ไม่มีก็เลยต้องยึดอำนาจ
ก็มีคนบางคนเขาอยากจะช่วยยึดอำนาจซะเลย
ทีนี้ปัญหาคือครั้งเนี้ยนะฮะอันนี้คุณณัฐวุฒิใสเกลือเขาตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อเช้าว่าถ้าเผื่อ
ฮะ ครับ
พอมีรัฐบาลยุบสภาแต่พรรคการเมืองเขาพร้อมเลือกตั้งอ่ะ
ฮะ เออ
อย่างพรรคสีส้มเนี่ยจะเอายังไงคราวนี้ทางออกจะเป็นยังไง
ฮะ ครับ
หรือปลายทางจะเป็นยังไงเราก็เลยไปคิดต่อมาครับ
ส้มเนี่ยเกิดล้ม
คือกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่เอาใครเลยไงแล้ว
ฮะ ฮะ
ทางออกจะคืออะไรส้มก็ล้มเจ้า
ฮะ
บอกเขาล้มเจ้าแดงก็ไม่เอา
น้ำเงินก็มีเรื่องที่ดินฟ้าก็ปลง
หมดน้ำยาแล้ว
อย่างที่บอกฮะ
โจทย์ที่ต้องหาครับคำตอบคืออะไรที่เป็นรัฐบาลที่เราต้องการ
ครับอยากได้แบบไหน
ดีกว่านี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยต้องถามตัวเองเยอะๆเลยครับแล้วก็ส่งเสียงอยากได้รัฐบาลบริหารประเทศแบบไหน